ทีหลังอะ
สองนัดที่แมนยูไนเต็ดแพ้เป็นการแพ้วูฟและแพ้
อย่าพูดอะไรโดยไม่คิด อย่าพูดอะไรโดยไม่คิดนะครับน้องดิม
เชลซี
นะครับ
เรียกว่า 4-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
จะลืมไม่ได้จริงๆ
ผมเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
ทางนี้กล้องทางนี้
ยินดีนะครับ Liverpool สุดยอดมากขอบคุณมากครับขอโทษครับ ด้านหน้าเจอกันล่ะ ครับผม ก็จะถึงแมตช์แดงเดือดแล้วนะครับ รอบนี้ผมกับนายเอ็กซ์ก็เลยมีอะไรมาเล่นกันว่า บ้าน Liverpool นะครับใครแพ้ ก็หมุนรอบตัวเอง ผลต่างลูกละ10 ทีใช่ไหมฮะสมมติถ้าเกิดว่าแพ้2
ใช่ครับ
ลูกก็จะหมุน20 ทีแพ้3 ลูกก็หมุน30 ทีแต่ไม่ไปจิ้งหรีดหมุนรอบตัวเองแล้วเดินตามเส้นตรง
โอเค
ฮะไปเก็บของที่เราต้องการไว้ที่ปลายเส้น
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับใช้เวลาเท่าไหร่
ใช่ไหม แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลย
แต่ต้องตามเส้นนะถ้าเกิดเราเส้นปุ๊บกลับมาที่เดิมครับ
แล้วแต่ อ๋อ
แต่ว่าต้องไปให้ครบเส้นนะไปเรื่อย แล้วก็เก็บเสื้อแต่ว่าระหว่างที่ปั่นแล้วก็เดินเนี่ยใส่เสื้อทีมที่
ลาเสื้ออย่าพับดิอย่าไปยอม
เสื้อพับไม่เป็นไรแต่ว่าเนี่ยน้องจำเสื้อตัวนี้
ผมจำได้ดี
มันขลังอยู่นะ
ผมจำได้ดีผมจำได้ดี
ไอการแบบ ต้องรับผิดชอบอะไรในการแบบเดินเส้นถึงเส้นอะไรพี่ไม่ว่าหรอก
ครับ
อาจจะหมุนเหมือนหมุนอะไรเนี่ย
ทำให้อย่างที่พูดแล้วกันนะใช่ไหม
พี่ไม่ว่าหรอก
ประมาณนั้น
แต่ว่าน้องก็จำครั้งแรกไว้แล้วกัน ไม่เป็นไรทุกอย่างก็มันไม่ชัวร์อยู่แล้ว50-50 อ่ะต้อง
ครับครับ
แต่ว่า
ครับจับมือเลยครับจับมือ เดี๋ยวจะพูดอะไรผมเป็นเสื้อผมเวียนหัวฮะ
ผมมาขอ
อย่า กลัว จับมือครับผม
Yes.
โอเค เอาเลยพูด สวัสดีครับทุกคนครับหลายๆคนคงเคยเห็นคลิปเหตุเกิดจากวันแดงเดือดมาแล้วในครั้งแรกนะครับแต่ครั้งนี้ก็คือ <coughs> เราปี 2012ก็ดีใช่ไหมฮะ 2012 ก็เราเอาคืนได้นะครับแฟนผีแดงทุกคนนะครับเราเอาคืนได้แล้วก็เราก็พนันกันไว้ <coughs> เหมือนเดิมครับคู่กรณีเดิม นาเอส Tattoo Colour ครับกับคุณตรง Tattoo Colour ก็ต้องใส่เสื้อ นี่นะฮะ ManU นะครับ ปั่นจิ้งหรีดครับผม เราเล่นกันไว้ว่าผลต่างของสกอร์นะครับปั่นทีละ10 ครั้ง แต่สกอร์เราชนะ 2-1 ฮะ 2-1 2-1 คาบ้านคุณนะครับ Liverpool คาบ้านคุณที่บ้านคุณเลย นะฮะแต่ไม่เป็นไรก็เกมกีฬามีแพ้มีชนะนะฮะ <laughs> ก็นี่ครับก็ ทั้งสองคนก็ต้องมารับโทษนะครับก็ลองสัมภาษณ์ว่ารู้สึกไงบ้างนะฮะ
ปากบ่ออก
จือบอ เอาทำฮะ
ครับก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับเอาใหม่เอาใหม่ดูโอ้ไม่เอาไม่เอาอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง เอามาเอามา
ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสุดยอดมากครับ
ครับ ครับผมนายเอ็ดดี้ครับนายเอ็ดดี้ก็เป็นคนที่
ครับผม
คือเป็นคนเปิดภาคแรกมาเป็นไงภาคสองเป็นไงบ้างฮะ
โอเคอย่างน้อยก็ของปลอมอ่ะ
เอ้า ก็เคอะ ไม่เพราะถ้าเกิดว่าน้าใส่ของจริงอ่ะผมเอามาใส่ใหม่ไม่ได้แล้วเพราะมันติดมันหมูมันโห จริงๆมันเลื่อมตัวโอเคนะโอเคนะครับปั่น10 ครั้งแล้วกติกาอยู่ตรงนี้ครับ10 ครั้งคือว่าทั้งสองคนปั่นพร้อมกันแต่ต้องหมุนพร้อมกันถ้าเกิดใครหมุนเร็วกว่าหรือหมุนช้ากว่า เริ่มนับ ที่เรานับใหม่สมมุติว่าปั่นรอบ3แล้วปั่นไม่เท่ากันปุ๊บขึ้นมาแล้วก็เริ่มนับ3 4 5ต่อนะครับง่ายๆไม่เริ่มหนึ่งใหม่เริ่มหนึ่งใหม่จะแย่ไปจนถึงอันที่10เท่านั้นเอง
โหดไปไหมอ่ะน้องยิน
อ่ะก็ได้นะฮะผมคนเดียวผมยังรับท้ามาเลย
ครับก็สำหรับแฟนหงส์นะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมันร้อนมากครับ เข้าใจเลยครับ มันร้อนมาก
นี่ของปลอมมันก็ร้อนกูพูดจริงๆกูไม่เคยเห็นเสียชุดนี้กูพูดแค่นั้นแหละแล้วมันรักษาแล้วมันจะกระจีใจไอ้เหี้ย
ก็ครับ แมนยูไนเต็ดครับสุดยอดเลยครับ
อ่ะ
ใบแดงนะครับจุดโทษนะครับ
ครับ ครับมาครบครับผม
ครับผม
ที่เขาอธิบายกันมาครบเลยครับ Liverpool
Liverpool เล่น 10 คน ManU เล่น
13 12
10เล่น11 คนบวกผู้ตัดสินอีก4 คน
อ๋อ
แต่ก็ชนะก็ชนะ
ถูกต้อง
ไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
แค่นั้นเองแค่นั้นเองเรื่องแค่นี้ไม่ได้ตกลงกันได้หรอกเอา
อย่าจับมันแนบเนื้อ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ยัง
พร้อมครับเริ่มเลยครับผม
ทางไหนนะซ้าย
ทางนี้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 
ไป
หมุนทางนี้หมุนทางนี้หมุนทางนี้พร้อมหนึ่งสองสาม
ดิมไปทางขวาหน่อยบัง
เริ่มใหม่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 เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยขวาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่
ดิมมันบังมันบังมันบัง
ไม่ Liverpool ไม่เข้าใจกันน่ะ
หนึ่งสองสามไปนะ
พร้อมไหมครับหนึ่งสองสามหนึ่ง เก่งมากจริงๆครับผม
เย็นเคเฮียอะไรวะเนี่ย
เอามาจับภาพบรรยากาศผู้แข่งขันนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ ManU นะครับ ชนะ Liverpool ไปที่แอนฟิลด์2-1ก็ผลต่าง1ประตู
ครับ
10 ที จบ
พอมีเขาบอกว่า you never win again แต่วันนี้ดีใจด้วยว่าชนะนอริชมา 5-2 ดีใจ
ระหว่างที่ถ่ายอยู่นี่ ManU โดนสเปอร์นำอยู่ 1-0
ครับผมแต่ว่า ManU ต้องชนะครับผมเชื่อในตานี้ครับแล้วเจอกันครับทุกคนเชื่อตานี้ครับรอดูภาค 3 ครับ
นัดหน้าเจอวะล่ะนัดหน้าเจอวะล่ะ
นี่ฮะ
เหี้ย